เฉลยเลยครับไอโฟน
อ่ะแล้วมันก็ คือ นะครับผมเท่าที่ผม
เอาถูกผม
เท่าที่ผมดูมานะครับแล้วมันคำตอบนี้มันก็ถูกต้องครับผม
อ้าวถูกเฉยเลย
ครับ
อ่ะ
เอา
รอก่อน
นั่นหมายความว่าเป็นคำตอบที่ถูกแล้วนะครับผม แล้วก็แล้วก็สัปดาห์ที่สองเนี่ยก็ต้องเป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เดือนมกราแต่ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เอ้ยผมขอถามถึงความรู้หน่อย
เรียนใน ครับ
สมัยก่อนที่จะเป็นเสาร์ที่สองเดือนมกรา มันเคยเป็นวันจันทร์ที่เท่าไหร่นะของเดือนตุลาใช่ไหม
ใช่ครับ
จันทร์ที่เท่าไหร่นะ
อ่าน่าจะจันทร์ที่ มันจำไม่ได้แล้ว นะครับ
อ่าผมก็จำไม่ได้แต่แต่ที่แน่ๆอยู่ประมาณวันจันทร์นะครับ ก่อนที่เอ่อก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นเสาร์ที่สองของมกรานะครับอ่าได้สองคะแนนครับเลือกต่อครับ
ครับผม อ่ะ อ่าคุณเคเบ
สี่
เออเบอร์ไหนครับ เบอร์ไหนครับ
สี่
ครับผมเลือกให้นะ
โอเค
สี่
สี่ไม่มีครับสี่ สี่เลือกไปแล้วฮะ
สาม
เลือกไปแล้ว
เลือกไปแล้วครับ
สามก็เลือกไปแล้ว
สอง
โอเค
สองโอเค
อ่ะสัปดาห์นี้เราก็อยากจะถามเกี่ยวกับ Google นะคะ บอกก่อนยังไงอ่ะท่านผู้ชมรวมถึงแคร์แบร์ก็ต้องน่าจะใช้อยู่แล้วนะคะ
อ่า
เช่นเช่นการเสิร์ฟคำถามนั่นเองครับแต่ไม่ใช่ครับผม นะครับ บอกก่อนว่าเมื่อเทปที่แล้วว่า คนที่ได้แจ็คพอตเลยอ่ะคุณภูริพัฒน์เนี่ยแอบเสิร์ฟด้วยบอกก่อน
ส่งเซเว่นนั่นหรอหิวแล้ว
มันก็คือ Google นั่นแหละแต่อยากจะถามว่า Google นะตอนนี้ครับผม ครบรอบ กี่ปีแล้วฮะ ข้อที่หนึ่งครับยี่สิบห้าปีข้อที่สองครับ ยี่สิบเจ็ดปีข้อที่สามครับสามสิบปี
ข้อที่สี่แปดสิบปี
ไม่เกี่ยวครับค่ะนะฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับอ่ะ
ที่ห้าสองร้อยปี
ห้าเลยนะ
ข้อที่ห้าสองร้อยปีหยอก
โอ้
เกี่ยว
ยอะไร
โยกโยกไง
โอเคนะครับอ่ะ ต่อมาดีๆครับอย่าแบบเมื่อกี้
ขอตอบว่า ข้อหนึ่งครับ
อ่านะครับ ตามกติกาที่เราบอกว่าถ้าถึงสามคะแนนแล้วก็ก็น่าจะได้เขาเราสุดท้ายมันก็ถูกต้องครับผม
อ้าวถูกเฉย
ครับ
บอกก่อนว่านอกจากอันนี้ผมขอแป๊บนึงนะครับขอสลับแป๊บนึง นอกจากที่ Google จะครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Google ได้เปลี่ยนโลโก้ด้วยครับผม นะครับ
อ๋อนะอ๋อนะครับ เปลี่ยนโลโก้จากจากตัว G O O G L E กลายเป็น G A T A
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
M M Y ครับ
โอ้ยไม่เกี่ยว นะคะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะฮะ ก็ได้เปลี่ยน โลโก้ บนหน้าจอเว็บให้มีการ นะคะผม นะให้มีลูกเล่น เนื่องในโอกาสฉลอง ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีที่บริษัท Google ก่อตั้งขึ้นซึ่งตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมานะฮะ Google มีการเปลี่ยนโลโก้มากกว่า ห้าพัน ครั้งครับผม ตาม
ห้าพันครั้งอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับห้าพันครั้งนี่คืออะไรครับ กดกันมันเลยเหรอ
อืมวันนี้ใช่นะคะแล้วตามแต่เทศกาลวันครบรอบหรือวันสำคัญต่างๆ ของประเทศ ทั่วโลกนะคะ ก็อันนี้เราต้องขอบพระคุณจากข่าว พี พี ที วี นะครับผม
เอ
อ่ะ คำถามสุดท้ายอยากจะให้อยากจะ
อ่ะคุณแคร์แบร์เข้ารอบแล้วใช่ไหม
ครับผมแต่อยากจะให้ นะครับผมขนาดตอนนี้คุณแฮแบร์ อยู่ที่ สามคะแนนแล้วฮะ
ผ่านแล้ว
ครับผมแต่อยากจะถามอีกคำถามแต่
ผมก็
รอบนี้
ชีทครับ
ชุบที่ห้ามา
หกหนึ่ง
โอ้
อาถามว่าก่อน ก่อนเข้า เบรดโททุกวัยหรือสิบสามปีหรือแม้แต่สิบแปดชอชิงหรือว่า โดเด็กหรือว่าปอปา ขึ้นอะไรก่อนข้อที่หนึ่ง ขึ้นคำเตือน ลิขสิทธิ์ของ บี ที วี Studio ที่นำสามารถเผยแพร่ทางซ้ำและตัดแปลงได้ข้อที่สอง ข้อที่สองไม่ขึ้นอะไรเลยอันนี้มีสองช้อยนะฮะ
อันนี้หมายถึงช่องไม่ใช่สมมุติใช่ไหม
ใช่ครับผมช่อง บี ที วี ครับผม
อ๋อช่องบีทีวีเขาตอบว่าขึ้นขึ้นในนี่ก่อนที่บอกว่ารายการ ไปทำดัดแปลงได้แต่ห้าม อ่าน
โอเค
โอเคครับผมและคำตอบนั้นมัน
อ่ะ ยังไงก็ต้องนี่แหละนะครับถูกต้องครับผม
อ้าวถูก
โอเคครับลาไปก่อนครับ
อ่าไม่เกี่ยว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แบบตอบใช่ไหมครับเนี่ย
แค่เบต่อครับผม
เย้นะครับดีใจกับคุณเคแบกด้วยนะครับ
นะครับผมแล้วก็ขอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้ผ่านเข้ารอบแล้วนะคะอ่ะเชิญไปประจำที่โพเดียมเหมือนเดิมครับอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่กันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โอเค
The Game Quiz Million ครับผม
สิบเจ็ด สิบสาม
อืม
พิชิต